I lost, yeah. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดเรือยอดคนนี้คนดีและคนเดิม ถ้าเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะผมแหกขี้ตาตื่นมาตั้งแต่เช้าในวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนกันนั่นเองนะ มาเลยมาจัดกันดีกว่าครับสำหรับวันนี้นั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ
Okay.
มาก่อนช่วงเวลา bonus time ด้วยเดี๋ยวผมจะมาจัดเกมที่จัดบ่อยเหลือเกินนะกับเกมนี้ครับ Caishen Wins นะ เออนี่แหละ แปะลูกรักอ่าลูกรักทุกคนนะโอ้โหอยู่ข้างเพนกวินด้วย แต่ไม่ได้จัดเพนกวินมานานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมีเวลาค่อยจัดดีกว่า ตอนนี้กำลังหือแปะแล้วครับ เอ้ย อ่ะ เอ้ย อะไรวะ อ๋อ เล่นค้างไว้ <laughs> งงว่ามีทำไมมี scatter สี่ตัวนะ จะทุนมาสามร้อยนะครับผม
Okay.
ทุนน้อยแต่มานะอ่ายังได้อยู่นะจ๊ะ <laughs> อ่ะ มาดูมันจะเป็นยังไงนะ
Okay.
ซื้อเปิดแรกไปครับ อะไรทำไมยังไงไปลูก จะได้ไม่ได้มันก็อยู่ที่ตัวนี้นั่นแหละครับ <laughs> ไอ้กงล้อเนี่ย ผมระเบื่อจริง หมุนปื๊ดเดียวไปยี่สิบเลยไม่ได้เหรอ เนี่ยมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะ ตื่นเช้ามาแบบอารมณ์ดีนะ ขอขอจัดดีๆหน่อยแล้วกัน
Okay.
ไปเอออย่างนั้น โอ้ไปลูก ไป อุ้ย <laughs> สะดุด เฮ้ย ต้องเพิ่มอุ้ยเกือบไป ยิ่งได้เยอะมันต้องระมัดระวังในการกดนะครับ
Okay.
ไปดีกว่าพอ ไม่สิบแปดละ สิบหกก็พอแล้วนะ เปิดแรก ยังไงขอเฟี้ยวๆ โอ้โห เออ อย่างนั้น โอ้เสียดายประทัดข้างบนนะ สวยครับ อืมเสียดายประทัดได้ประทัดเลยสองร้อยแปดสิบแปดยังไงเพื่อน โอ้โห มาสองร้อยแปดสิบแปดบาทก็ถือว่าได้กำไรมาแล้วนะ โอ้ยสวยครับ ประทัดยังเป็นที่พึ่งพาให้เราได้เสมอ ยังไงเพื่อน สวยครับ อ๋อ แต่มันมันไม่ค่อยต่อเนื่องอย่างนี้แหละนะมัน แต่ถ้าบึ๊บเดียวก็จบก็จบเลยนะเออ ถ้าถ้าไอตัวแพงอ่ะ <laughs> มายังไงโอ้โหเจครับยังไงลูกนี้อืมเอมาเต็มไปหมดแล้วจะให้อะไรลงแล้ว เออ มาเค สิบ โอ้ได้เอครับ เยี่ยมไปเลย เปิดแรกวัดดวงนะครับ ดวงจะดีไม่ดี ไม่ได้อยู่ที่เปิดแรกนะถ้าเปิดแรกไม่ได้ผมก็ซื้ออีกนั่นแหละ <laughs> เฮ้ยมาครับสวยครับซองแดงกับ เอ มีไวเชื่อมได้คิวอย่างแน่นอนอย่างนี้ เอ้ยสวยครับหุยต่อเนื่อง มันต้องมาแล้วล่ะอย่างนั้น ไม่ปะ <laughs> จบ สองร้อยหกสิบครับผม โอ้โห สวยครับประทัดกับชิง มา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 อุ้ยเสียดายอ่ะ โอ้จบไปนะ อ่ะถือเปิดแรกถือว่าสวยครับหกร้อยแปดสิบหกบาท โอเคใช้ได้ มันค่อยมีกำลังใจในการจัดครั้งต่อไปหน่อยนะ เออ โอ้ว้าว เดี๋ยวดูลายมันก่อนนะ เพิ่มเบ็ดไป
Okay.
มาครับลูกเจ ไงต่อคิวมาไม่ช่องแรกได้คิวสวยครับมีไวเชื่อมอีกแล้วอะไรจะลงมาสวยครับสิบ เอ เค อย่างนั้นตึกตักตึกตักถ้าไม่ลงก็ขอให้ประทัดลงช่องแรก <laughs> มันเป็นลงช่องที่สองอ่ะเฮ้ย โอ้ เอาสักหน่อยนะ ยังไงเพื่อนอ๋อซื้อเลยดีกว่า
Okay.
มา ดูรอบที่สองของเรานะ จัดไปครับ ปึ๊บโอเคผ่านฉลุย ไป เอ้ย เฮ้ยทำไมต้องมาดำตอน ปรับเบ็ดด้วยวะ อ่ะมา โอ้ มันรู้สึกเฟลนะพอเราปรับเบ็ดเรา ถ้ามันตกดำเนี้ย ยังไง อย่างนั้น อ่ะซื้อไปอีกรอบหนึ่ง
Okay.
มาเพื่อน ไป เออ ได้อยู่ เอ้ย ค่อยๆคุยกัน เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ มาหายห่วง ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงละ หยุด หยุดตรงนั้น หยุด เออ โอ้ ไป เรียบร้อยครับ เฮ้ย มาเล่นบนต่อ อันนี้เรามาน่าเป็นห่วงเนี่ย เดี๋ยว อ่ะ มา เออ ว้าว พอแล้วนะครับ เราอย่าโลภมาก เตือนเตือนตัวเองทุกครั้งนะว่าอย่าโลภ แต่บางครั้งเราหัวร้อนนะนะ มันห้ามตัวเองไม่ได้อะสวยครับ ซองแดงมาอย่างนี้ มีอะไรมาต่อปะอืมโอ้โห เข้าๆหน่อยเถอะ เคมาสวยครับ เคกับคิว เจตรงกลางมาป่ะโอ้แต่ได้ซองแดงครับผม สวยครับชิง ประหัดอย่างนั้น โอ้จัดมางามๆ โอ้ย เฮ้ย แน่นอนว่า โอเค ได้ทุนที่ซื้อไปแล้วกำไรมา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ว้าว สวยครับประทัด ยังไงต่อเนื่องไหมสิบโอ้ยสิบกับเค สิบกับคิวกับซองแดง เฮ้ย สวยครับเฮ้ย ขอให้มันได้แบบนี้ตลอด ตลอดและตลอด สองร้อยสี่สิบเอ็ด โอเค ถือว่าที่เราเสียตกดำไปเมื่อกี้เราก็ได้คืนมาแล้วนะ
Okay.
อืม ยังไงเพื่อน พอได้หลังจาก โอ้ย สวยครับประหัตเอ้ย อย่างนั้นดิเพื่อน เคมาป่ะ โอ้โหเสียดายนะ ประหัตได้อยู่ครับ นี่แหละประหัตกับฉิงเป็น ยังเป็นที่วางใจให้เราได้เสมอนะ สวยครับเจลูกนี้ ยังไงสิบกับซองแดงยังได้อยู่ ว้าว โอ้โหอ่ะ รอบนี้ถือว่าดีนะครับ เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท ถ้าเปรียบเทียบดูเมื่อกี้เราซื้อเปิดแรกที่หนึ่งร้อยนะ มันก็ได้สูสีกันนะครับ ฉะนั้นสำหรับสายทุนน้อยอย่างเราอ่ะ คือจะซื้อมากจะซื้อน้อยอ่ะ มันอยู่ที่ดวงจริงนะ ผมผมว่านะ เออ บางทีซื้อน้อยซื้อร้อยได้พันเงี้ย เออ มา แต่เราเริ่มโลภแล้วล่ะนะตอนนี้ ซื้อ อีกสักที
Okay.
ว่าจะเพิ่มเบ็ดแต่ขอลองลองตอนนี้ก่อนนะ ยังไงยังไงไปเอออย่างนั้น อ่ะ ได้ไหมไปครับ อืม อีกทีนึง ไป โอเค อ่ะมา ไปครับไปโอ้ยเกือบเกือบเกือบ อย่างนั้น อย่างนั้นเออ อีกทีนึง ไปเอ้ย อะไรอยู่ <laughs> เอาวะ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ที โอ้สวยครับ มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะไป ถึงเหมือนจะยิ่งสูงยิ่งได้เยอะแล้วมันจะหดลงแต่มัน ความกดดันของเรามันมากขึ้นนะครับ
Okay.
คือถ้ามัน อ่ามันน้อยใช่ไหมแต่ไอตัวดำมันใหญ่เนี่ยเราก็ จะได้ไม่ต้องคาดหวังแต่เนิ่นๆไงให้มันตกดาวอ่ะมันก็ตกไปงั้น แต่พอได้เยอะแล้วตกดาวนี่โอ้ยอะไรเนี่ย เออ แต่เดี๋ยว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 ก่อน <laughs> ไหล ไหลเยอะไปเปล่า โอ้ อย่างนั้นดิ สวยครับ อย่างนั้นสวยมีไว้เชื่อมอะไรขอแพงๆขอแพงๆเพื่อนขอแพงๆโอ้โหเจ เอ้ย เออ เจ็ดร้อยห้าบาทโอเคดูดีมีอนาคตหน่อยเมื่อกี้ว่าวยับมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ เออ ชดเชยให้อย่างนี้ก็ ก็ไม่ว่ากันไร <laughs> มาเพื่อน สวยครับเอ้ยอย่างนั้น แปดสิบหกบาท โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอได้ครับชิง ประทัดแน่นอนละจานี้อย่างนั้นอะไรต่อเพื่อนคิวยาวไปนะ คิวช่องที่สองยาวไปนะเพื่อน มา โอ้ โอเค ก็ถือว่ารอบนี้จัดไปเบาๆที่เก้าร้อยสิบบาทนะครับ อ่ะ ยังถือว่ายังยังได้อยู่นะ พกทุนมาสามร้อยใช่ไหม จำไม่ได้อีก แต่ตอนนี้ สองพัน ละ ถือว่ายัง ถือว่าได้กำไรเลยแหละ ไม่ต้องยังหรอกนะครับ มันมันได้กำไรแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่หยุด <laughs> เออ เนี่ยเหมาะกับร้อยสุระไอ้ดึงดันเนี่ย สวยครับ อืม อย่างนั้น สวยครับ งามงาม ตอนนี้คือเราจะหยุดแล้วก็ได้นะ แต่แต่ผมยังอยากจะลองอยู่ แต่อย่าลืมนะครับ เล่นแล้วมันอยู่ที่ ความพึงพอใจของทุกคนนะ สวยครับวายนอนอย่างนี้ มาเพื่อนเท่าไหร่หูสี่สิบห้า ยังไงเพื่อนยังได้อยู่ ขอซองแดงข้างหน้าหน่อยดิ โอ้โห ซื้อเลย ไป ก็คือมันอยู่ที่ความพอใจของเรานะครับ แต่ก็อย่าลืมนะ ถ้าถ้ามันเสียเราต้องรับความเสี่ยงต่อจากนี้ด้วยนะครับ
Okay.
อ่าถ้ามันได้มันก็ดี ยังไงเพื่อนไป ปึ๊บปึ๊บสวยครับ อย่างนั้น ผมจะเล่นผมบอกแล้ว นานๆทีผมจะหมุนตันอะไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ หมุนทั้งสองเนี่ยคือส่วนน้อยมากนะครับ อ่ะถึงจะหมุนบ่อยแต่ผมก็หมุนให้เซฟตัวเองมากที่สุดอะ
Okay.
อย่างนั้นเพื่อน แต่ผมก็จะเน้นแต่ตัวคูณนิดนึงนะ <laughs> เฮ้ยยังไม่ โอ้ไม่น่าพูดถึงมัน เอ้ย สวยครับประทัดอย่างนั้นเพื่อน โอ้ พูดถึงคูณว่าตกดำเฉยเลย โอ้ มามา แต่ก็อยากเจอวายนอนสักครั้งเหมือนกันนะ จริงไหม ได้ดีนะ อุ้ยห้าตัว นี่ไหนมันมีแถมอย่างนี้แหละ มีแถมต้องเล่นคูณก่อน
Okay.
ไป ผ่านจะลุย เอออย่างนั้น อุ้ยสบายสบาย เออ อ่ะอีกที เอ้ยโอ้ยเสียวแวบ การหายใจนะครับ ไป มีแถมแล้วเราเราไม่ต้องเล่นมันหรอกครับไอ้ข้างบนอ่ะ มันก็เยอะพอสมควรละ
Okay.
มาดูนะครับว่าซื้อสามร้อยมันจะ ได้น้อยหรือได้เยอะกว่าที่เราซื้อมารอบแรกๆนะ
Okay.
เออ อุ้ยเสียดายถ้ามี เอ ข้างหน้านะเอ้ย เจ ครับอืม ยังไงเพื่อนอุ้ย สวยครับอุ้ยสองร้อยห้าบาท คิวมันก็ยาวเกิน ยังไงเพื่อน อืมได้ชิง ว้าว มาอีกสองที ดูดีดูเพลินหรือเปล่าโอ้โหไม่เพลินอะ จังหวะนี้สวยครับเอ เออ จบไป สี่ร้อยสิบห้า สี่ร้อยสิบห้า ซื้อสามร้อย ยังได้น้อยกว่าเราซื้อร้อยกับสองร้อยเมื่อกี้อีกนะครับ แต่ว่าเราก็ยังซื้อต่อนะ
Okay.
อ่ะมา สวยเอออย่างงั้น ไป <laughs> จะอยู่ตรงไหนก็ได้แต่อย่าหยุดตรงนั้น เอออย่างนั้น โอ้ย มาข้างล่างบ้าง ไป เออ นั่นครับโอ้ย สบายสบายนะคือ ตอนเนี้ย เนี่ยแต่พอสิบสี่ขึ้นแล้วเริ่มเริ่มไม่ไม่ค่อยสบายละ เออหยุดหยุดพอแค่นั้น ไป สิบหกสิบหก
Okay.
สวยครับพัด อืม ยังไงเพื่อน ขอปังๆหน่อย อ่ะ เอ้ย เคได้อยู่เคกับเจ อะไรยังไงโอ้ ดูมันทำดิ พอเป็นสิบก็สิบยาวมาคิวยาวมาอย่างเงี้ย โอ้ย สิบลงมา สวยครับ ยังได้อยู่ เอ้ย โอเค สามร้อยยี่สิบหก ว้าว เออ ถ้าจะมาทีเดียวก็ขอโบ้เดียวอ่ะ ให้มันจบเรื่องกันไปนะ สวยครับเจ อย่างนั้น ฉีกมาปะโอ้โห ไม่มา โอเคครับ เจได้อยู่ อะไร สวยครับชิง ว้าว เฮ้ย มีวายเชื่อม อยู่ๆก็ตกลงมานะ สี่ร้อยสามสิบสอง โอเค ว้าว โอเค รอบนี้ถือว่าดีนะครับ เหลืออีกหกฟรีกับ ตอนนี้ได้หนึ่งพันวายนอนอย่างนั้นเพื่อน สวย พันเอ็ด เฮ้ย เอาว่า นี่แหละที่บอกว่าโบ๊ะเดียวเนี่ยพันเอ็ดครับ พันเอ็ดกับสี่บาท เอาว่า โอ้ เนี่ยไง คิวมาสวยครับ จังหวะนี้อะไรมาอีก หมด สามร้อยเจ็ด ว้าว สวยครับหัว <laughs> เนี่ย ดูดิ หัวสิงโตสามหัวร้อยสี่สิบสี่ ดูความแพงของมันนะครับ
Okay.
โอ้เสียดายปาร์ตยังไงเพื่อนอ๋ออีกทีเดียว <laughs> โอเค พอแค่นี้ สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ บาทจัดมานะครับ อ่ะ ผมพอแค่นี้ดีกว่า ตอนนี้เราก็นั่งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ จากพกทุนมาที่ สามร้อย นะครับ ตอนนี้มันเป็น สี่พันสามร้อย ละ นั่งสักพักผมได้กำไรแล้วนะครับ สี่พัน อ่ะ ผมพอละ มันอยู่ที่ความพอใจครับ ถ้ามากไปกว่านี้ผมก็ ผมคิดว่ามันมันไม่ได้แล้วแหละสำหรับผมมันนะ บางคนก็อาจจะต่อไปเรื่อยๆนะครับ
Okay.
อ่ะอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Bonus Time นะครับ กลุ่มนี้แน่นอนนะ เออ มันเป็นกลุ่มที่บอกเกมที่จะแตกในช่วงเวลาต่างๆนะครับ ที่มีโอกาสแตกมากที่สุดดีกว่านะ ผมพูดแบบแบบนี้นะครับ เออ ถ้าใครสนใจเข้าร่วมก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาร่วมกลุ่มกันได้เลยครับผม สามารถพูดพูดคุยพบปะเฮฮาต่างๆได้นะ เออ ไม่จำกัดนะครับว่าจะพูดอะไร ขอแค่อย่าพูดคำหยาบ อ่ากันก็พอนะครับ อย่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมคลิปนี้ เกิดชอบเกิดถูกใจยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้กันดีกว่าครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ